ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้แบบฟิตนะครับผมก็วันนี้อยู่ใน Santa Quest นะผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่า Santa Quest อัปเดตมาใหม่มีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยเดี๋ยวไปเกาะอีเวนต์ก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับสปอนเซอร์โดย Duck Store นะผมแล้วก็ร้านเขามีจำหน่าย ID ไก่เบ็ดนะครับก็ไก่เบ็ดเรารับเดฟตัวละ 30 บาทนะผมไก่เบ็ด DESTINY ตัวละ 40 บาท ไก่เบ็ด No Life ตัวละ 150 บาทนะครับแล้วก็ไก่ 7 เบ็ด 45 บาทนะครับแล้วก็ 6 เบ็ด 40 บาท 5 เบ็ด 30 บาท 4 เบ็ด 20 บาท แล้วก็ 2-3 เบ็ด 15 บาทนะครับ ก็สุดคุ้มเลยนะครับ ใครอยากไปซื้อกับซื้อร้านเขาได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ โอเคครับ พอมาถึงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตจัดของก่อนนะ ก็ inventory รกมากครับตั้งแต่อัปเดตใหม่มา ใช่ ก็ครับมาดูกันเลย ก็เดินตรงมาเลยนะพอถึงแล้วก็เดินตรงมาเลยนะครับ ผมก็จะเห็น Santa Quest อยู่นะผมเดี๋ยวมาพาไปดูนะ นี่นะครับ Santa Quest นะ คือจะไม่มี cooldown แล้วนะ ผมก็จะไม่มี countdown นะผู้ผิด ก็เข้าไปดูเลยนะครับผมก็ How can I help นะครับก็กดเข้ามาเรื่อยๆเลยนะผมเพื่อที่จะรับ quest ไปเรื่อยๆเลยนะ สามารถกดคลิกอีกครั้งหนึ่งเพื่อแบบ skip dialog ได้นะครับ ก็โอเคผมอย่างแรกนะผม The Holiday นะครับผม Regular Token นะครับก็คือ Complete the requirement นะครับก็คือจับปลา fish มา20 ตัวนะครับ ก็สามารถจับได้ อ๋อ นี่เราต้องซื้อเป็นนี้ด้วยนะ Candy Can Rod ก็คือซื้อตรงโต๊ะนะครับ ตรงโต๊ะตรงบ้านหลังนั้นนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็เดี๋ยวอย่างแรกเลยจับปลาก่อนนะครับ 20 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรา มันไม่น่าจำกัดเบ็ดปะน่าจะไม่จำกัดเบ็ดนะครับ เดี๋ยวลองตกดูก่อนนะ ซึ่งปลาในอีเวนต์นี้ก็จะเป็น limited ทุกตัวนะครับ ก็สามารถมาตกได้นะครับ แต่มันจะได้พีน้อยเฉยแต่ว่ามันแบบเป็น limited ไง เก็บไว้นะ ปีใหม่มีครั้งเดียวนะ แต่ว่าก็แบบมีทุกปีนะ แต่มันก็ต้องรอตั้ง1 ปีเลยนะ ใช่ โอเคแล้วก็ตกให้ครบ 20 ตัวนะครับผม
A few moments later.
โอเคผมสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวที่ 19 จากตัวที่ 20 แล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้ว ก็เดี๋ยวจะพาไปส่ง quest ด้วยนะครับ แล้วก็รับ quest ต่อไปเลยนะครับ ก็ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูเบ็ด Candy Can Rod ด้วยนะครับ ก็ต่อมานะครับ ก็ไปส่ง quest ที่ตัวรับ quest ตัวที่เรารับ quest มานะครับ ก็ จะเป็นซันตาคลอสนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนี่ก่อน พาไปดูเบ็ดก่อนนะครับผมเบ็ด Candy Can Rod นะครับ ก็อยู่ที่ Santa Workshop เลยนะ ก็กดเข้ามาแล้วก็กดเปิดประตูเลยนะผมก็เป็นบ้านหลังเขียวๆไกลสุดเลยลึกสุดเลยครับทางลึกสุดของทางเดินเลยนะ ก็โอเคครับก็มาดูตัวนี้นะเป็น Candy Can Rod นะครับ ก็กดซื้อกด E ได้เลยนะ ซึ่งผมก็ซื้อไปแล้วนะครับ ก็เลยซื้อซ้ำไม่ได้ แต่ว่า quest นี้ต้องซื้อด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็ส่ง quest เลยครับ โอเคเฮ้ย เราจะได้มาได้อะไร ได้ badge award ด้วยนะครับ เป็นแบบว่า fishing อะไรสักอย่างอ่านไหม <laughs> โอเค คราวนี้จะได้แบบเรือลำใหม่มาแล้วนะครับ ผมก็กดคุยต่อไปเลยนะครับ แล้วก็เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยหรือมันต้องให้ตาม Candy Can ไปเหรอ ไม่รู้นะครับ น่าจะตาม Candy Can ไปนะครับ อ๋อ น่าจะใช่ น่าจะใช่ เพราะว่ามันมีแบบเป็นร่องรอยเลยนะครับ ก็ตามไปเรื่อยๆเลย ก็เดินตรงหลังจากหลังบ้านนั้นมาเลยนะครับ ก็โอเค เดินลงไปนะครับ ก็มีบันไดขึ้นด้วย แล้วก็มีรอยเท้าด้วย นี่สุดยอด สุดยอด ชอบชอบ ใส่ใจดีนะ แล้วขึ้นเหรอ หรือไงเดินลง ลงขึ้นเหนือลงใต้ไปหมดนะ โอเค น่าจะอยู่ตรง ไหนว่าตอนนี้ไม่มีปะทนน่าจะเลยแล้ว แล้วนะแล้วมันลงยังไงเนี่ยขึ้นไปอีกเหรอน่าจะขึ้นไปอีกนะครับ เอ้ยเรากลับไปทางเดิมวะอ๋ออยู่ตรงนี้ พอเราโดดข้ามมานะใช่โอเค เราคุยกับเขาเลยนะว่าให้เอากล่องขวัญขึ้นมานะครับก็ เอาไข่ขึ้นมานะครับผมโอเค peace no peace อีกรอบนึงนะครับแล้วก็ peace อีกรอบนึง แล้วคราวนี้เหลี่ยมกด no มันจะคุยเย็ดมานะครับแล้วเราก็ได้ไข่คืนมานะครับ เป็นการเหลี่ยมที่แบบตึงๆเลยนะ โอเค quest started นะผมก็ มันให้จุดมันแบบอารมณ์แบบให้เปิดเครื่องตัว Present Machine นะครับตัวทำของขวัญนะ แล้วก็ส่งของขวัญให้เอลนะครับผมทุกๆตัวที่อยู่บนเกาะทุกเกาะนะครับแล้วก็จับปลา4-5ตัวโอเคเดี๋ยวเราทำดีละ quest เลยนะก็ Present Machine นะผมก็ถ้าที่ผมหาเข้ามานะก็ให้มาที่ Santa Workshop ที่เดิมเลยนะครับเราจะไม่ไปบ้านอื่นนะ ที่เราจะไปคือมีแค่ Santa Workshop นะครับก็เปิดประตูให้เรียบร้อยนะเปิดค้างอะไรก็ได้นะครับเปิดใครแบบไม่ได้เปิดค้างโอเคแล้วก็มาตรงนี้นะผมเป็นอารมณ์แบบ Present Machine นะแล้วกด E ค้างนะครับก็ แล้วก็ลากนะอารมณ์เหมือน Among Us นะครับก็คลิกทีนึงแล้วก็ไม่ต้องคลิกค้างนะครับคลิกทีนึงแล้วคลิกปล่อยคลิกปล่อยนะ ใช่ โอเคไปเรียบร้อยแล้วผม quest เรียบร้อยเสร็จเลยนะเดี๋ยวต่อมานะครับเราจะไปที่เกาะธรรมดานะครับผมเป็น quest ที่2นะก็คือไปที่โลกธรรมดาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู คราวนี้ครับทุกคนจะมี กล่องของขวัญทุกคนนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะPresent ใช่ไหม คิดว่าน่าอยู่ใน inventory นะ นี่นะเป็นอันนี้นะ ก็ถือเลยนะครับถือเลยเนี่ยมันจะเป็นกล่องถุงของขวัญเนี่ยมีแบบตุ๊กตาหมีด้วยนะชื่อมันคือ Bag of Present นะครับก็คือ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคมาตัวที่ต้องส่งนะครับเป็นตัวแบบตัวที่แบบเป็นเอลนะครับก็ตัวนี้เลยกด E ทีนึงนะครับ โอเคมาดูเรือใหม่กันดีกว่านะครับเรือใหม่ก็ เป็นเรือ เรือกวางเรนเดียร์นะครับลากเลื่อนนะลากเลื่อนไม่ใช่กวางเรนเดียร์นี้นะ อันนี้ก็ speed อยู่ที่90นะครับผมช้ากว่าตัว Holiday Theme นะ แล้วก็หมุนที่60องศาก็ เลี้ยวได้ไวขึ้นแล้วตัวอะไรมันลากวะเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างนี้แล้วตัวอะไรลากจะบอกมีแต่แท่นลากธรรมดา ไม่เห็นนะ อ๋อมันคือ Axolotl ตัวเล็กๆอ๋อ Axolotl ผมนึกว่าเป็นแท่นนะโห มันแบบเลี้ยวมากตัวเลี้ยวมากเลยมองไม่เห็นอะไรเลยนะ นี่คือเป็นตัวที่ส่งของขวัญนะตัวที่เอลที่ยืนอยู่หน้าเกาะคือส่งของขวัญทุกตัวนะก็มา ส่งของขวัญเรียบร้อย see you around อ้าว คือต้องถือด้วยเหรอ อ๋อส่งตรงนี้นะครับผม ส่วนใหญ่มันอยู่ตรงจุดจอดเรือนะครับผม ส่งก่อนเลยนะครับผมตัวที่4นะครับ อุ้ยน้ำวนเกิดดักหน้าอันนี้ขับเร็วไงเร็วรอดอยู่นะโพสเคนก็น่าอยู่ตรงใกล้ๆที่เสียเรือเหมือนเดิมนะครับ ตรงไหนว่าอ๋ออยู่ตรงกลางท่าน้ำเลยครับโอเค เดี๋ยวเราขับไปใกล้ใกล้หน่อยนะจะได้ว่า ไปทีเดียวนะจะได้ไม่ต้องเสียเรือใหม่ด้วยนะครับโอเค ปึ๊บมาถึงแล้วแล้วก็ถือของขวัญนะครับแล้วกดส่งอันนี้เป็นตัวที่5นะครับผมโอเค โอเคน่าจะต้องปีนภูเขาไฟนะผมก่อนนี้นะ มันจะมีแบบพวกเกาะที่แบบมี quest ก็คือแบบที่ต้องปีนภูเขาไฟก็จะมีแบบพวก candy cane อยู่ตกที่พื้นนะครับก็ให้เดินตามไปเลยนะครับ คือถ้าเกิดตอนไหนไม่มีก็คืออยู่ปกติครับก่อนไหนมีก็ต้องเดินตามหานะครับ โอเค ถือกล่องของขวัญเดินเลย นะครับ ถุงของขวัญที่ถุงของขวัญ โอเคไปนั้นต่อนะครับมีตัวนี้อยู่อันนึงนะ โอเคไปไหนต่อ ขึ้นป่ะอ๋อขึ้นไปทางซ้ายนะโอเค ทางไหนต่อนี่ป่ะอ๋อตอนนี้ครับตอนนี้ มันอยู่ห่างเกินนะเอามีรอยเท้าด้วยนะครับอารมณ์เหมือนแบบหลบหนีเข้ามาใน ไม่ใช่หลบหนีเชิงมาทำงานวะหรือหลบหนีวะใช้คำว่าอะไรดีอารมณ์แบบหลบมาอยู่ในถ้ำนะครับโอเคก็ขึ้นไปนะครับ อันนี้ไปไหนต่อขึ้นไปข้างบนนะมี candy cane อยู่ อันนี้จะทีๆหน่อยนะเพราะว่ามันแบบ ทรงมันดูยากนะ โอเคโดดไปนะครับ โอเคอันนี้ต่อแล้วอันนี้ต่อนะครับ ปุ๊บ โดนวาตายไหมไม่ตาย <laughs> เกมอะไรโดนวาไม่ตายนะหรือตายก็ไม่รู้ต้องลงไปข้างล่างตอนนี้มันโดนข้างไงนะ โหปีนสูงอยู่นะ ไม่ได้ปีนต่ำๆเลยนะ สูงเกินขยันปีนนะคนนี้ โอเคแล้วก็ ไปต่ออันนี้ขึ้นได้ปะอ๋อขึ้นได้ โอเคครับก็ตรงนี้ต่อแล้วก็ไปตรงนี้ต่อนะครับ แล้วก็ไปไหนต่ออ่ะ อ๋อเป็นทางซ้ายนะครับโอเค ระวังตกนะตกมาพลาดนะครับแล้วขึ้นปะ ตรงนี้ขึ้นอยู่แล้ว โอเคขึ้นนะเพราะเมื่อกี้ไม่มีทางไปต่อนะครับโอเคนี้ก็ขึ้นมาแล้วก็ไปทางขวานะ ทางขวาทางซ้ายวะ ดูก่อน ไปต่อขึ้นอ๋อขึ้นอีก โอ<laughs> เคมันยังเห็นง่ายอยู่นะก็โอเคอยู่นะ อันนี้เห็นง่ายกว่าตรงอื่นนะแล้วก็ขึ้นปะ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้โอเคขึ้นได้โอเคถึงแล้วนะครับผมก็ ไม่สูงไปกว่านี้สูงกว่านี้หายใจไม่ออกนะครับโอเค แล้วก็ตัวที่6แล้วนะครับผมมา ก็อยู่ตรงที่เสกเรือเลยนะครับผมเนาะ ที่เสกเรือปกติเลยกดส่งไปนะครับ เที่ยวถึงยังมา โอเคอยู่ที่เสกเรือนะครับผมเดี๋ยวเราไป Ancient ต่อ Ancient นี่น่าอยู่ตรงที่เสกเรือเหมือนกันแหละเพราะว่าผมไม่เห็น candy cane นะครับผม โอเค8/9แล้วนะครับไป let's go เดี๋ยวไปดูกันไม่ชัวร์นะ อ๋อใช่อยู่ตอนนี้โอ้โหอยู่แค่ห่างกันแบบแค่กระโดดนิดนึงก็ถึงแล้วนะครับโอเคอันนี้เป็นที่สุดจุดสุดท้าย spot สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการส่งกล่องของขวัญของผมนะ โอเค โอเคแล้วก็ส่งเลยนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับมองไม่เห็นโอ้โหมันมีต้น candy cane แค่ต้นเดียวเองนะครับมองไม่เห็นเลย ในหาตัวยากมากนะครับโอเค let's go กลับไปที่เกาะอีเวนต์นะครับผมมา แล้วก็ตกปลาต่อ
1 hour later.
โอเคครับตอนนี้ก็43เต็ม45แล้วนะครับก็ใกล้ที่จะเสร็จแล้วนะครับก็พอ45ปุ๊บก็ผสม quest แล้วก็จบเลยนะครับก็คิดว่า quest น่าจะมี2 quest หลักนะครับก็คือ ที่ตกปลาตอนแรกกับที่ทำหาของเอลตรงนี้นะครับคือถ้าจะมีมากกว่านี้นะ โอเคก็ตัวสุดท้ายแล้วนะครับตัวที่45แล้ว เอ้า แป๊บนึงนะผมทำอะไรผิด Return to Runaway Elf อ๋อต้องไป Runaway Elf โอเค ต้องไปที่ตรง quest ตัวเอลตัวที่เรารับ quest มานะไม่ได้ตัวที่ซันตาคลอสนะ ผมนึกส่งที่ซันตาคลอสผมลืมดูเลย นะโอเคแล้วก็ปีนขึ้นไปเลยนะผมโอ้ยปีนไม่ได้ บันไดเกมนี้ปีนยากมากนะครับโคตรยากเลยไม่รู้ทำไมให้ยากขนาดนี้โอเคเดินตรงมาแล้วลงมาเลยปะน่าใช่นะครับจำได้อยู่ เริ่มช่ำแล้วเริ่มช่ำลงมาเลยนะครับ อ้าวไม่ใช่ <laughs> อ้าวไม่ช่ำแล้วอ๋อใช่ใช่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับก็เคลียร์มาแล้วคุยกับรันเวย์นะครับก็เดี๋ยวที่หนีไปนะแล้วก็ส่งมานะ เคลียร์จะได้เป็นบับเบิลมาใหม่แล้วก็เป็นฉายานะครับแล้วก็ได้ที่ขี่ใหม่นะครับผมมาก็จะมี title ใหม่ด้วย title ใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ไป setting นะแล้วก็เลื่อนลงมานะแล้วก็ หาก่อน ไหนว่า เมื่อกี้มันชื่ออะไรนะผมหาไม่เจอนะ อ๋อ Santa Helper นะครับเป็นผู้ช่วยเหลือซันต้านะครับก็ เวลาพิมพ์แชทก็จะขึ้นเป็นสี สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ก็ฉายาก็เท่อยู่ส่วนเรือนะผมเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปเสกที่เกาะธรรมดาก่อนเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าเสกเรือเกาะตรงนี้ยังไงนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเสกเกาะธรรมดาก่อนนะครับกลับไปเกาะธรรมดากันก็มาดูเรือกันเลยครับเป็นเรือเรนเดียร์นะครับผมที่เราดูตอนแรกนะ ก็จะเป็นเรือนี้นะครับผมไหนว่านี่เรือนี่ ก็ความเร็วนะผมเดี๋ยวดูความเร็วก่อน ความเร็วอยู่ที่55แล้วก็ หมุนตัวอยู่ที่50นะครับคือช้ากว่าตัว ตัวอะไรนะตัวไอตัวนี้นะผมก็คือนั่นแหละก็ไม่น่าใช้แต่ก็เท่อารมณ์เหมือนขี่ตัวป้อมๆนะ นั่งได้2คนปะนั่งได้2คนนะไม่นั่งข้างด้วยนะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับตกปลาได้ปะ ก็ฝากคนดูกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะครับใครที่อยากทำคลิปต่อไปนะตกปลาไม่ได้นะ <laughs> แย่เลยโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนฝันดีครับขอบคุณทุกคนด้วยมากนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ